สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยนะครับฮานอย vip นะครับ ฮานอย vip ของวันที่ 5 นะครับ 5 กันยายน 2566 นะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นวันอังคารนะครับ วันที่ 5 นะครับ สีชมพูสีชมพูนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอฮานอยหรือเวียดนามนะครับ เลขจากประเทศเวียดนามทุกวันทุกวันนะครับ เพราะว่าไม่มีวันหยุดนะ วันละ 4 คลิปเลยนะครับ ฮานอยอันแรกก็คือฮานอยเฉพาะกิจนะ ออก 4 โมงเย็นฮานอยต่อมาก็ฮานอยพิเศษออก 5 โมงเย็นฮานอยปกติออก 6 โมงเย็นแล้วก็ฮานอยอันนี้ VIP ออก 1 ทุ่มนะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นหลมเพื่อความบันเทิงทุกวันทุกวันนะครับก็ขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับ ที่แวะเข้ามาชมนะครับ ทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง vip tammada นะครับขอบพระคุณมากๆนะครับ เราก็มาชมกันเลยนะ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ จดไปนะจดไปก่อนครับ จดไปตามนี้ ฮานอย VIP นะครับ2 3 4เน้นที่2กับ3นะครับ2 6 6 2 2 7 7 2 2 8 8 2 2 9 9 2 2 0 0 2นะครับ3 6 6 3 3 7 7 3 3 8 8 3 2 9 9 3 3 0 0 3นะครับส่วนชุดวินนะตามนี้นะ6 7 8 9 0 2นะครับตามนี้เลยนะครับ ชนชอบไปจัดนะครับไม่ชนไม่ชอบก็ลุ้นกันไปนะครับ ภาพแบบนี้อันนี้ครับ2 6 2 7 2 8 2 9 2 0 3 6 3 7 3 8 3 9 3 0นะครับส่วนชุดวินตามนี้นะครับ หรือจะรูดเลยนะครับเพื่อความมั่นใจเอา รูดนะครับรูด2กับ3นะ ตามนี้นะครับ2นะครับอันนี้ ฮานอย vip ออก1 ทุ่มนะครับ1 ทุ่มถึง1 ทุ่มครึ่งได้เฮได้กิดกันนะครับ ส่วนมากมักจะไปตัวรองน่าเบื่อจังเลย ตัวเน้น2ตัวไม่มานะพยายามเอาตัวรองไปเล่นนะ พยายามเอาตัวรองมองตัวรองพิจารณาตัวรองนะครับ สมมติว่าเน้นที่2กับ3อย่างเงี้ยมันจะมา4อย่างเงี้ย ให้ระมัดระวังตรงนี้ด้วยคือเป็นคน ไม่มีบารมีพอไง เราถึง เน้นทางนี้เราหนีทางนี้อะไรเงี้ยประมาณนี้ เลขมันยังไม่กลัวเราเลย มันก็เลยหนีเราประมาณนี้ครับ ขอขอบพระคุณนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีเฮงๆพบกันใหม่พรุ่งนี้สำหรับวันนี้ แบบวันนี้ก็คงมีเท่านี้ครับ สวัสดีครับกี่นาทีแล้วครับ